ประวัติส่วนตัว นางลักษมีสุดใสดี สกุลเดิมจุดาบุตร เกิดเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2503 อยู่บ้านเลขที่ 96 หมู่ 4 บ้านยาง ตำบลกังแอน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ บิดาชื่อนายมานจุดาบุตร มารดาชื่อนางแขมจุดาบุตร สมรสกับนายพิชิตชัยสุดใสดี อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจีกแดก อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ มีบุตรธิดาและบุตรบุญธรรมรวม 3 คนคือ 1. นายทวีสิทธิ์สุดใสดี ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว 2. นางสาวปาลีรัตน์สุดใสดี ประกอบอาชีพพยาบาล โรงพยาบาลแพทย์รังสิต จังหวัดปทุมธานี 3. นายศิโรรัตน์ ธรรมนักสุข ประกอบอาชีพพนักงานราชการ ตำแหน่งครูผู้สอน แผนกอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพปราสาท ประวัติด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านยาง เมื่อปีพุทธศักราช 2514 สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนปราสาท เมื่อปีพุทธศักราช 2517 สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนปราสาทวิทยาคาร เมื่อปีพุทธศักราช 2520 สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพ การศึกษา ปกส วิทยาลัยครูสุรินทร์ เมื่อปีพุทธศักราช 2522 สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรประโยคครูพิเศษมัธยม พม. ศึกษาด้วยตนเอง เมื่อปีพุทธศักราช 2524 สำเร็จการศึกษาศึกษาศาสตร์บัณฑิต สสบ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เมื่อปีพุทธศักราช 2532 ประวัติด้านการทำงาน บรรจุเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2522 ที่โรงเรียนบ้านกูล ตำบลโคกสะอาด อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ตำแหน่งครู1ระดับ1 จากนั้นได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู2ระดับ3 โรงเรียนนิคมสร้างตนเองปราสาท เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2527 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู คศ3 วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนนิคมสร้างตนเองปราสาท อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุแต่ทางเป็นหอยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบัน60,000 กว่าสอนศิษย์ให้หูการศึกษาหลังจบปริญญาจากวิไล ครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการเป็นครู รุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครูอยู่บ้านซื่อๆได้ บ่บู นอชีวิตครูไว้เกษียณ ลาละเดอคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดีบ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู ลาละเดอคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดีบ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลีที่มาเป็น ครู บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู